สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำผัดแซ่บปลาดุกทะเลค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเก็บเอ่อใบยี่หร่าก่อนนะคะ พี่กาญจน์ปลูกไว้สองต้น เราปลูกแบบธรรมชาตินะคะ มันก็จะมีแบบ ว้าวๆแหว่งๆอ่าเพราะเจ้าหนอนน้อยก็คงจะทานใบยี่หร่าเป็นอาหาร เพิ่งปลูกได้ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยเอามากินก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ต่อมานะคะอ่าเราก็จัดการเลยค่ะ เด็ดใบยี่หร่านะคะ แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดสัก สองสาม รอบแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เอากรรไกรตัดนะคะ ใบยี่หร่าอ่อนๆ วันนี้แซ่บแน่นอนค่ะเพื่อนๆอ่า เด็ดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างแช่น้ำเอาไว้เนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่างๆให้เพื่อนๆไปลองทำดู ว่าความแซ่บนี้มันจะฟินขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นปลาดุกทะเลนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ พริกขี้หนูเขียวแดงจินดานะคะ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ มะกระเทียมนะคะ ก็ประมาณหนึ่งหัวใหญ่ค่ะ นี่ก็ใบยี่หร่าของเรานะคะ ก็ประมาณหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้พริกไทยป่นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำผัดแซ่บปลาดุกทะเลของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าต่อมานะคะ เราก็จัดการเลยค่ะตำพริกเอากระเทียมใส่ครกก่อน กระเทียมนี่เป็นกระเทียมจีนนะคะ เม็ดเขาจะใหญ่ แล้วก็ใส่ตามเลยค่ะพริกแดงจินดาของเรา ชอบเผ็ดชอบแซ่บเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่กันเนี่ยจะตำไม่แหลกนะ เอาเอาแบบประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้จัดการเลยค่ะ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะพอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่พริกที่เราตำไว้เมื่อครู่ลงไปผัดก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะใส่พริกแกงเขียวหวานนะคะ ผัดสุกหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปสักนิดสักหน่อยนะคะ ใส่เลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ พริกไทยนะคะ พริกไทยป่น แล้วก็ซอสปรุง เอ่อ น้ำมันหอยค่ะ เราก็จัดการนะคะ คลุกเคล้านะคะ เครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราชิมความแซ่บก่อนเลย มาถูกใจได้ที่เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาดุกทะเลของเราลงไปนะคะ ปลาดุกทะเลเราใส่แล้วก็เรียงเป็นชิ้นๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าพี่กาญจน์ก็จะใส่น้ำล้างครกไปเยอะหน่อย เพราะว่าจะได้ท่วม เอ่อ ชิ้นปลานะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้น้ำงวดนิดนึงนะคะ สังเกตดูนะคะ อ่า อันนี้เราก็กลับชิ้นปลาสักหน่อย เวลาเราผัดปลาดุกสดเนี่ย เราไม่ต้อง เอ่อ คลุกเคล้ามากนะคะ จะได้ไม่คาวค่ะ เราผัดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำแห้งแล้วนะคะ อ่า ถูกใจได้ที่นะคะ เราก็ใส่ใบยี่หร่าลงผัดต่อได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบผัดแบบน้ำขลุกขลิกนะคะเพื่อนๆ ความแซ่บของเราก็จะอยู่ที่เผ็ดร้อนได้ใจด้วยใบยี่หร่าค่ะเพื่อนๆ ชิ้นปลาก็น่ากินมากๆ นี่เป็นไงคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ รับรองค่ะวันนี้ ข้าวหนึ่งหม้อไม่พอแน่นอน นี่จะทานนะคะ กับข้าวสวยนะคะ หรือจะทานเป็นกับแกล้มนะคะ โอ้โห สุดฟินเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแซ่บปลาดุกทะเลของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ ยามว่าง สวัสดีค่ะ